รู้รักภาษาไทย
ตอนอังกฤษ
<laughs> สวัสดีเจ้ามิมี่ <laughs> ทำไมมานั่งอยู่ตัวเดียว เจ้านายไปไหนเหรอ
เจ้านายของฉันไม่อยู่ เขาไปต่างประเทศ
อ๋อ ไปอังกฤษเหรอ
ก้าวแต้มนี่เก่งนะ ที่เดาถูก
ไม่เก่งอยู่อย่างหนึ่งที่พูดคำนี้ไม่ชัด
คำว่าอังกฤษนะเหรอ
ใช่ คำว่าอังกฤษต้องออกเสียงควบตัวรอเรือให้ชัดๆสิ
คำนี้บางคนออกเสียงไม่ถูกต้องเลย
อังกฤษ อังกฤษใช่ไหม
วันหลังให้สังเกตให้ดีนะ ตัวรอรึต้องออกเสียงเหมือนรอเรือ และออกเสียงให้ชัดด้วย คำว่าอังกฤษออกเสียงกอควบรอด้วยนะ
ไหนก้าวแต้มพูดอีกทีสิ
อังกฤษ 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 อังกฤษ
คำว่าอังกฤษ เขียนออ่างไม่หันอากาศ งองูกอไก่ รอรึสอฤษี เช่น ภาษาอังกฤษ คนอังกฤษ ประเทศอังกฤษ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย